สวัสดีค่ะ ดูดู ดูทิวไผ่ทิว รั้วขี้เหล็กพี่ชื่น สุมทุมพุ่มไม้ ดอกไม้สวยงาม ดอก อันนี้ดอกอะไรนะ ดอก ทองอุไร อันนี้ อันนี้ความรก มีทั้งความรก มีทั้งอะไร พี่ชื่นยังไม่ได้ออกมาทำเลย ทำได้นิดๆหน่อยๆ เร่งตัดหญ้าอยู่ตอนนี้ ดอกไม้สวยๆเลยเนี่ย ดอกไม้สวยมาก อันนี้ต้นชมเลียง ลม ลมแรงดีจังวันนี้ลมเย็นอากาศเย็น สบาย แต่เพิ่งเช้า เพิ่ง เพิ่งสามโมงกว่ามั้ง นี่ค่ะดูดอกไม้ ดอกอะไรนะ ดอกแก้ว ไปทำรั้ว อันนี้ชงโค เดี๋ยวชงโคออกนี่จะสวยมากเลยนะ ชงโค ลูกค้าคอยลูกค้ามารับ มะพร้าว แต่เช้าเลยวันนี้ ก็ ตอนนี้มะพร้าวลงราคาอีกแล้ว เขามารับถึงสวน กองนี้ก็หกร้อยพอดี ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ชื่นให้ดูเนาะ วันนี้ก็ยัง ยังพูดงงๆอยู่ ยังงัวเงียอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ